สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสุผู้สุคน <laughs> บ่เห็นหน้าอันเจ้าของช่องเนาะ อันมาดามขี้งกฝั่งฟินแลนด์มาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้ว สิเฮ็ดแนวกิน สู่กินพี่น้องมื้อนี้ อยากสิบอกว่าหิวข้าวแฮง หลังจากที่ซอยคุณหลัวขนโซฟาขึ้นมาบนบ้านเนาะค่ะเนาะ สังเกตบ่ค่ะว่านี่มันเป็นบ้านหม่องใหม่เนาะค่ะย้ายบ้านมาหม่องใหม่ก็ยังบ่ทันละทำวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิสิเฮ็ดซุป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 หน่อไม้หน่อไม้ก็ต้มยะนางอย่างดีเด้พุ่นเนี่ยพี่น้อง แถมมีผักซีแยะเป็นต้นเลยค่ะ ผักซีแยะของเรานะคะ ผักซีแยะของเราก็ซื้ออันซื้ออันอิหยังล่ะซื้อมาแบบเป็นต้นพี่น้อง ให้มันมาแตกงาอยู่นี่เราก็จะเด็ดมัน เพื่อสิให้มันแตกหน่อแตกกิ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าให้เด็ดหลายๆมันจั่งสิแตกเราก็เด็ดนี่ล่ะค่ะ เด็ดเด็ดเด็ดสิซุปหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ เอาแต่เอากินพอหอมพี่น้อง เอากินพอหอมเนาะ นี่ค่ะซุปหน่อไม้ของหน่อไม้ของเราเนาะค่ะเนาะ หน่อไม้นี่มันเป็นหน่อไม้ที่เป็นหน่อไม้สดแล้วก็เขาแช่แข็งมาพี่น้อง เขาแช่แข็งมาเนาะ ใส่น้ำจักหน่อยเราจะบ่ซุปหลายพี่น้อง เดี๋ยวเราเราจะซุปเอาแต่พออิ่มเจ้าของเนาะค่ะเนาะ ใส่ต้นหอมลงไปจ้ะพี่น้อง อันพริกนี่ที่เห็นนี่เป็นพริกแก้วพี่น้อง พริกแก้วทรงๆสิเป็นตาเผ็ดเนาะ ใส่ต้นหอมลงไปจ้ะ ใส่ทั้งหัวหอมใส่ทั้งต้นหอมนะคะ แล้วเราก็จะมีสะระแหน่ค่ะ สะระแหน่เราก็ใส่ผักสะแยะนั่นล่ะพี่น้อง ผักสะแยะเนาะ ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่ว อือหอมบัดนี้บ่ทันเฮ็ดหยังอยู่ก็หอมแล้วทางนี้ ชูรสพี่น้อง ใส่พริกป่นนำเพราะว่าบ่รู้ใส่จักหน่อยนั่นแหละ หลายเติบ <laughs> เสร็จแล้ว บีบบักนาวลงไปพี่น้อง อืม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 น้ำปลาปูดแล้วก็จักหน่อยหนึ่งพี่น้อง จักหน่อย ปูดกำลังนึ่งข้าวเหนียวนำเด้ หิวข้าวยั่วบัดนี้พี่น้องยั่วเพื่อให้มันเข้ากันเนาะ โอ๊ย หอม อยากกินแต่หลายมื้อแล้วซุปหน่อไม้นี่ อุ้ยตาย อุ้ยตาย เบิ่ง อุ้ยอันตะไคร้เอาต้มใส่ให้มันหอม ต้มอันต้มน้ำยะนางเองจ้ะพี่น้อง อืม อืมแซ่บ อืม เนี่ย อืม อืมเผ็ดบัดมันใส่บักพริกสองแนวเนาะโอ้คัก คักหลายพี่น้อง คัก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  เสร็จแล้วค่ะ กระเด็นกระดอนได้ยัง เสร็จแล้วค่ะซุปหน่อไม้ของเฮามาเด้อพี่น้องขอบคุณนะค่ะที่เขามารับชมคลิปวิดีโอ โซ่ซุปหน่อไม้ซื่อๆดอกค่ะบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าจ้า